หลันสุนิสามาแล้วค่ะทุกคนวันนี้นะคะหลันมีเรื่องราวดีๆที่จะมาบอกนะคะน้องๆที่กำลังอยากจะ เป็นทหารนะคะปีนี้นะคะไม่ต้องรอจับใบแดงถ้าอยากจะเป็นทหารสามารถสมัครออนไลน์มาได้เลยแล้วหลันก็จะมาบอกอีกด้วยว่าเป็นทหารแล้วได้อะไรบ้าง เป็นทหารหนึ่งนะคะได้ค่าตอบแทนในทุกๆเดือนค่ะแล้วก็จะมีสิทธิ์ในการรักษาพยาบาลมีประกันชีวิตให้ด้วยสามารถสร้างอาชีพได้ด้วยมีสวัสดิการทั่วไปเช่นมีเครื่องแบบสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆสร้างโอกาสทางการศึกษาได้อีกนะคะสำหรับน้องๆที่ต้องการที่จะศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นที่ตัวเองอยากเรียนอยู่นะคะและอันนี้สำคัญค่ะสำหรับใครที่อยากจะรับใช้ชาติต่อนะคะเป็นทหารกองประจำการจบแล้วนะคะปลดแล้วแต่อยากจะเป็นทหารต่อนะคะอันนี้นะคะได้โควต้าสอบนักเรียนนายสิบทหารบกด้วยนะคะแถมพิเศษกว่านั้นได้คะแนนพิเศษเพิ่มด้วยนะคะแล้วก็มีสิทธิสอบบรรจุเป็นทหารอาสาด้วยค่ะวันนี้นะคะสาวทหารหมอลำหลันสุนิสานะคะเอาข้อมูลดีๆนะคะมาบอกต่อน้องๆนะคะสำหรับคนที่สนใจอยากจะเป็นทหารนะคะ มาอยู่ด้วยกันนะคะมาช่วยกันนะคะปกป้องประเทศของเรานะคะมาสร้างความภาคภูมิใจให้กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ
ภูมิใจหลายว่าครับว่าลูกชายได้เป็นทหารถือว่าเป็นการ รับใช้ชาติ
โอ้
ผมภูมิใจเลยล่ะลูกชายครับ
ตอนนี้หายห่วงแล้วค่ะ อยู่ที่บ้านก็บางอย่างก็เราฝึกไม่ได้เนาะก็ต้องมาอาศัยครูฝึกฝึกให้อะค่ะ เพื่อความมีระเบียบวินัยเขาจะได้ทำอะไรเองได้ค่ะ แล้วก็โตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีมีระเบียบวินัยค่ะ
มาอยู่น้ำกันมาสมัครหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
ภูมิใจแรงเลยครับ